อะไรครับผมวันนี้เรามาเล่น Sherlock Holmes part ที่เท่าไหร่วะ5แล้วนะครับผม พอดีว่า ผมเล่นไอ part ที่4นะฮะผมทิ้งไว้นานมาก <laughs> แล้วก็มาเล่นใหม่โอเคไม่รู้ต้องไปไหนแล้วจำ ไม่ได้
We'll need to get a search warrant to investigate the club.
เอ๊ะอะไรนะ
We'll need to get a search warrant to investigate the club.
เรา จำเป็นต้องมีหมาย โค้ดอ๋อ เดี๋ยว รู้สึกว่าคราวที่แล้วไปเอาแล้วไม่ใช่เหรอวะ จะบอกนะว่าไม่ได้ save ลืม save แน่เลย
Aren't you supposed to be investigating those cases of yours instead of bothering me?
จริงด้วย เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวข้ามเลยแล้วกัน
Good day to you too, Inspector. I have a small favor to ask.
No.
So he refused to give you the search warrant?
เขาไม่ให้หมาย ค้นใช่ไหมไม่หรอก
Oh, no, I've got it.
อ๋อโอเค
I won't need you for a while now, Watson. I'll see you later.
โอเค ได้หมายถึงคนมาเหมือนเดิมละ แต่ก่อนไปหมายค้นเดี๋ยวขอไปดู ปฏิทินมายาก่อน เจอ อาณาจักรมายาก่อตั้งขึ้นในที่ราบลุ่มเขตร้อนนะครับ อ๋อปัจจุบันเรียกว่ากัวเตมาลา มีความรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงศตวรรษที่ 6 มีความเป็นเลิศในด้านการเกษตร เครื่องปั้นดินเผาอักษรภาพโบราณ การทำปฏิทิน และคณิตศาสตร์ โดยมีงานสถาปัตยกรรม เดี๋ยวต้องกินน้ำก่อน และศิลปะ เชิงสัญลักษณ์ที่น่าประทับใจอยู่เบื้องหลังนะครับ ชนเผ่าที่มีอำนาจมากที่สุด ก่อนถูกพิชิตคือคิเช หรือที่รู้จักกันในชื่อมายาคิเช ชื่อของชนเผ่านี้หมายถึงต้นไม้หลายต้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับภูเขาและป่าที่พวกเขาอยู่อาศัย เทคูนุมาน เป็นผู้ปกครองคนสุดท้าย และเป็นราชาแห่งคิเช ที่ต่อสู้กับกองทัพผู้พิชิตชาวสเปน และได้รับบาดเจ็บสาหัสจากดาบของเปโดรอาราบาโด ที่แทงทะลุหน้าอกของเขา ตามตำนานเล่าว่าแม้เทคูนอุมานจะตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงปกป้องผู้คนของเขาต่อไป
Here it is.
โอเค ทีนี้เราก็ไปตรวจค้นอาคารได้แล้ว ไอ้รูปปั้นต้องเข้าไปข้างใน ขอตรวจค้นหน่อยครับ
Sir Charles, I have a search warrant.
เซอร์ชอผมมีหมายค้นมาแล้ว
I would like to take a look inside the clubhouse.
ผมต้องการเข้าไปในอาคารสโมสร
I see.
ผมเข้าใจแล้ว
Here's the key,
นี่ กุญแจ
but I do protest.
แต่ไงผมก็ไม่อะไรวะอ่านไม่ทันอีกแล้ว ไม่น่าอ่านเล่นเลย
I heard that Zacharias was killed by the statue's.
โอ๊ยโอ๊ย ก็ยังมีหน่วงหน่วงหน่อยๆ อย่างแรกอันนี้เด่นสะดุดตากดไปก่อนเลย
Zacharias Greystoke.
แต่คารายเกรสโตรก
It's Sir Charles Yellingham, the director of the club.
เช้า โอเค อันนี้ ใคร
I wonder who this man is.
อ้าวถามเหมือนกันเลย <laughs> แล้วนี่ใครอ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยอ๋อ
Guatemala, 1881.
กัวเตมาลาปี 1881 นี่คงไม่ใช่การแข่งขันลอนโบ
I don't think this is a boulder.
ที่ว่าง
The photograph appears to have been faked or damaged.
รูปถ่ายนี้ ดูเหมือนจะถูก ดัดแปลงหรือเสีย หาย
I'll take it.
จะเอามันไปฮะ เอาไปได้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว ดีๆก็ไปเอาของเขามา เรียนโซชอล เราได้โอนเงินชุดใหม่เข้าบัญชีสโมสรของคุณเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเราขอแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากการชำระเงินที่ล่าช้าก่อนหน้าทำให้กำหนดการชำระเงินได้ถูกลดลงเหลือเพียง 1 เดือน และจำนวนเงินที่ต้องชำระคือ 1,000 ปอนด์ รวมดอกเบี้ยจากการชำระเงินล่าช้าครั้งก่อนแล้ว หากต้องการตรวจสอบบัญชีของคุณโปรดติดต่อผู้จัดการธนาคารโดยตรง มิสเตอร์แบล็ก พนักงานบัญชีธนาคารลอย อีกอันหนึ่ง มีนาคม 1881 เจมส์เนสและบุตรชาย ช่างอัญมณี เซอร์ชาล แยลิงแฮม <laughs> เยลิงแฮม เราขอยืนยันว่าเราได้รับสินค้าที่คุณส่งมาให้เราแล้ว จากการตรวจสอบพบว่าเป็นทองคำบริสุทธิ์หนัก 458 กรัม จากชิ้นส่วนของรูปปั้นทองคำในกัวเตมาลาเราตกลงซื้อสินค้านี้ การชำระเงินจะดำเนินการภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากได้รับจดหมายฉบับนี้ แม้ว่าธุรกรรมนี้จะถูกกฎหมาย แต่เรารับรองว่าจะเก็บเป็นความลับ เซอร์ชาลส์
Ah, Sir Charles was once a captain in the Guard.
เคยมีตำแหน่งสูงในกองทัพ เฮ้ย ไอเสียงเตาผิงเนี่ยมัน
The 50th birthday of Lord Stevenson.
วันเกิดปีที่ 50 ของลอร์ดตี
Charles Yellingham has a large family.
ครอบครัวใหญ่โต ยัง แน่อะไรอ่ะ ถึงคนโอวิเวีย กรรมการบริษัท Royal Party เรากำลังวางแผนจัดงานเลี้ยงแขกหลังจากพิธีมอบรางวัล กรุณาทำใบเสนอราคาของสิ่งต่อไปนี้ 1. แชมเปญ 20 ลัง 2. อาหารจากร้านอาหารสำหรับ 40 คน 3. วงดนตรีท้องถิ่นเพื่อความบันเทิง 4. ดอกไม้ 30 ชุดสำหรับตกแต่งโต๊ะ 5. บัตรเชิญสำหรับแขก ผมรู้ว่าราคาค่อนข้างสูง แต่โปรดให้เวลาผมในการชำระเงินนี้ เพราะผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งคุณมีน้ำใจมากเพียงใด ขอขอบคุณล่วงหน้า อันนี้อะไร เรียนเซอร์ชาลเยลิงแฮม จากบริตนีย์ เลิฟเลส หัวหน้าแผนกบัญชีธนาคารลอย ตามข้อมูลของเราการชำระเงินของคุณได้ล่าช้าอีกครั้ง และนี่เป็นครั้งที่ 4 โอ้โห แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม การชำระเงินที่ล่าช้าส่งผลให้ถูกปรับ 7 ปอนด์ 10 ชิลลิง หลังจากวิเคราะห์ข้อเสนอของคุณแล้ว เราได้ตัดสินใจที่จะยึดของสะสมบางส่วนจากสโมสรของคุณ เพื่อใช้ชำระเงินบัตรเงินเครดิต ซึ่งของสะสมเหล่านั้นจะถูกนำไปประมูลเป็นการส่วนตัว รายได้ทั้งหมดจะถูกหักออกจากบัญชีเครดิตของคุณ
Interesting. It appears that the club is unable to pay its debts to the bank.
น่าสนใจ นี่ ดูเหมือนว่า สโมสรไม่สามารถชำระหนี้ให้ธนาคารได้ และนี่อะไร โหอ่านเยอะมาก เยลิงแฮม อย่างที่ผมเคยพูดต่อหน้าคุณ เอาต่อหน้าทุกคน คุณจะให้ปฏิทินนี้ไปไม่ได้ อ้าว ผมต้องการที่จะศึกษามัน เราต้องคุยกันเรื่องนี้ก่อนพิธีมอบรางวัล ผมได้เตือนคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว แซคคาไรเกรสโตรก
A message to Sir Charles from Zacharias Greystoke, the victim.
เอาว่ะ ข้อความถึงเซ อร์ชาจาก ผู้ที่ตาย โอเค ไอเตา เสียงดังจริงเลย นี่อะไรอ่ะ
The late Mr. Bromsby's
สิ่งสะสมของเซอร์ชาเอ้ย ใครนะ บรอมส รี
The late Mr. Bromsby's collection.
บรอมสบรีผู้ล่วงลับ
The late Mr. Blinkhorn's collection.
อ่ะ
The late Mr. Smith's collection.
เซอร์สมิธ
The late Mr. Sutherland's collection.
ซัตเตอร์แลนด์
The late Mr. Roberts' collection.
โอ้เก็บไว้เยอะมาก อุ้ย
This metal globe is very impressive.
ลูกโลกโลหะนี้ดูน่าประทับใจมาก อะไรอ่ะ
Some bits are missing.
บางส่วนหายไป
Some bits are missing.
หายไป2ชิ้น
These trunks have just arrived.
หีบเหล่านี้เพิ่งจะมาถึงสิ่งข
They're from Zacharias Greystoke's antique collection.
อง สะสมโบราณของแซคคาไร
These antiques look quite valuable.
อะไรอ่ะ
It appears that it's a part of a gold statue from Guatemala.
1881 จะเหมือนว่าเป็นชิ้น ส่วนหนึ่งของรูปปั้นทองคำจาก กัวเตมาลาทองคำแท้มีมูลค่ามหาศาล
Solid gold. It's worth a fortune. This piece has been cleanly and intentionally cut.
ชิ้นนี้ถูกตัดมาอย่างดีและ รอบคอบ
Interesting. The men who own these collections are all dead.
น่าสนใจจริงๆ เจ้าของสะสมเหล่านี้ตายกันหมด ส่วนของอาคารเสร็จสิ้นแล้วเหรอ แค่เนี้ย เดี๋ยว เรามาดูกันในนี้กันหน่อยดีกว่า ให้การเท็จ ปฏิทินมายา เปรเอ้ยไม่ใช่ โอ้ย เอ้ย เอาไม่ใช่เลยเหรอ เลิก นะสิ่งสะสม กับหนี้สิน สโมสรเป็นหนี้ สามารถขาย ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ ไม่ใช่แล้ว แต่ชาวมีทั้งเวลาและโอกาสสำหรับเตรียมการก่อนผู้ตายมาถึง สรุปเซอร์ชาวแน่นอน ก็เนี่ยนะไอ้ให้การเท็จนี่คือ ใช่ใช่มันถูกแล้ว เอ้ากดผิดครับ อ๋อแต่ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ โอเค แล้วเรา ทำการวิเคราะห์ สนทนา เช้าได้รับโทรเลขจากแซคคาไรบอกไว้ว่าเขาจะมาที่สโมสรก่อนพิธีมอบรางวัล จดหมายเจ้าหนี้ รูปปั้นทองคำ อันนี้ต้องไปวิเคราะห์ โอเค เอ้าออกมาทำไมล่ะ วิเคราะห์ที่นี่สินะ นี้
It's Sir Charles Yellingham, the director of the club.
อ้าวทำไมต้องมากดใหม่วะ
Zacharias Greystoke. I wonder who this man is.
และนี่ คนใคร
It appears that part has been painted over.
ข้างใต้เป็นอะไร
I have to find out what's underneath. I need a pipette.
อ๋อ โอเค <laughs> เข็ดแล้ว กดตั้งนาน แล้วก็มาจิ้มตรงนี้เลย จิ้มแค่นี้เหรอ อ๋อ
Let's gently remove the paint with a soft cloth.
ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ เออ โอเคเช็ด ใครอ่ะ พอยังอ่ะ น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึง
Aha.
นี่ไง
There's another person in the photograph.
ในรูปนี้ยังมีคนอื่นอีก ทำไมต้องปิดซ่อนไว้ครับ
Is there anything I can do to help?
มีอะไรให้ผมช่วย ไหม
Look here.
ดูนี่สิ
There's a person with a swollen eye who was concealed within this photograph.
ในรูปนี้มี คนที่ตาบวมซ่อน อยู่น่าจะเพราะอะไรบางอย่าง คุณคิด ว่าไงวัตสัน
A dispute of some kind, you think, Watson?
Possibly.
เป็นไปได้
But it appears to me a characteristic symptom of a rare tropical disease that is found in South and Central America.
ผมว่านี่เป็นอาการของ โรค เขตร้อนที่หายาก ซึ่ง พบได้จากอเมริกาใต้และอเมริกากลาง
South America!
คุณคาดเดา ได้ยอดเยี่ยมมาก
Brilliant, Watson!
Happy to help.
วัตสัน ที่ได้ ช่วย
Is it deadly?
ร้ายแรงถึงตายไหม
Well, there is a chance he'll survive.
ก็มีโอกาสที่จะรอดชีวิตนะ
I shall ask Sir Charles, but who knows what he'll say.
ผมจะถาม เซอร์ชาล ไม่รู้ว่าเขาจะว่าไง ผมคิด อะไรได้บางอย่าง
There is only one hospital for such illness,
มีโรงพยาบาลเดียว
the Hospital for Tropical Diseases.
เท่านั้นสำหรับโรคนี้
I have friends who work there.
โรง พยาบาล โรคเขต ร้อน
Oh, yes?
Well, the chances are slim,
<laughs> อ่านไม่ทันเลยอะ
but I'll pay them a visit.
ก็มีโอกาสไม่มากนะ แต่ผมจะไปที่
If he's in London, they would have seen him.
นั่นถ้าเขาอยู่ลอนดอน เราต้องไปไหนนะ สวัสดีครับคุณ การมาของผู้ตายสิ่งสะสม เอาการมาของผู้ตายก่อน
Sir Charles, you informed me that you didn't know why Mr.
แต่ เช้าคุณบอกผม ว่าคุณไม่รู้ว่าเกสโตกมา ทำอะไรที่นี่
Greystoke was here at such a time.
ในเวลานั้น
That's correct. I have no idea.
ใช่แล้วผมไม่รู้จริงๆ เฮ้ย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  แล้วเรื่องโทรเลขล่ะ
But in fact you do.
แต่จริงๆแล้วคุณรู้
Mr.
เกรส โตกส่งข้อความบอกคุณ
Greystoke wrote to you about him coming with another person to visit.
ว่าเขาจะมาที่นี่กับคนอื่นแล้ว
Ah,
ใช่นั่นเป็นความ
well, yes, that is right.
จริง
He raised a scandal about the Mayan calendar,
เขา ก่อเรื่องเกี่ยวกับปฏิทินมายา
so he wanted to see me before the ceremony.
เขาเลย อยากจะเจอผมก่อน พิธีแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าเขา
But I don't know exactly what it was that he wanted, or who this other person he mentioned might have been.
ต้องการอะไร หรือคน อื่นที่เขาพูดถึงเป็นใคร สิ่ง สะสม
You have a fine collection at your club, with one disturbing thing in common.
สโมสร ของคุณมีของ สะสมที่ยอดเยี่ยม และมีบางอย่างที่ เหมือนกัน
All the items are from our club members.
สิ่งเหล่านั้นเป็นของสมาชิกสโมสร ก็เนี่ยนะต้องเอาอะไรมาแสดงวะ รูปถ่าย หมายค้นไม่ใช่ปฏิทินมายา สิ่งเหล่านั้นเป็นของสมาชิกสโมสร การบริจาคหลังการตาย
But only from deceased members, including Mr.
เป็นของสมาชิกที่เสียชีวิตเท่านั้น
Greystoke.
รวมถึงเกสโต
Oh, yes.
ใช่นั่น เป็นกฎของสโมสรที่
But it is a rule of the club that all our members undertake to donate their personal collections to us in the event of their death.
สมาชิกทุกคนต้อง บริจาคของ สะสมส่วนตัวให้ กับเราในกรณีที่พวกเขาเสียชีวิต
I found this photograph on the wall.
ผมเจอรูปถ่ายนี้ที่ผนังสโมสรมีคุณด้วยในนั้น
You're in it, but do you know who these men are?
แต่คุณรู้ไหมว่าพวก
Particularly the gentleman with the swollen eye.
เขาเป็นใคร โดยเฉพาะคนที่
Oh, he. But that's poor Mr.
<laughs> นั่น
Albeit.
มิสเตอร์อันเบีย
He died from fever during an expedition to Guatemala 14 years ago.
นผู้โชคร้าย เขาป่วยตายเพราะเป็นไข้ระหว่างสำรวจ กัวเตมาลา
We were searching a Mayan Quiche temple, but everything went wrong.
เมื่อ 14 ปีก่อน แต่หลายๆ สิ่งที่
We were unable to enter the temple and the expedition ended in disaster.
ไม่เป็น ตามที่คิด
I'm here, and here is Zacharias, and there is Bernard Marley, another member.
เบอร์นาร์ดมาเล่ เขาอยู่ในแท่นวางรูปปั้นนั่น
He's over there near the pedestal. By the way,
อีกอย่างนะเขาคือคนที่ สร้างรูปปั้นน่ากลัวนั่นเขาสร้างมันเมื่อ
he's the fellow who built that terrible statue.
10 ปีก่อน
He created it, oh, must have been 10 years ago.
โอ้ย ตาลายมากเลยอ่านไม่ทัน
Albeit was a club member.
อันเบียดเป็นสมาชิกสโมสร
Where is his collection?
และสิ่งสะสมของเขาอยู่ที่ไหน
Well, the devil if I know.
ก็คงอยู่ ที่นี่แล้วถ้าผมรู้
We never did locate it.
เราหามันไม่เจอ ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ โอ้ย คณะสำรวจเหรอ คำสาปมีจริง มีจริงเล่นงาน ไม่มีจริง เอามาจากไหนมามีจริงครับ เรื่องคำสาป เตรียมการที่สมบูรณ์แบบ โอเค ฮะ เดี๋ยวตัดสินแล้วเหรอ ในตำนาน เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันไวจังอ่ะ หรือเราแป๊บนึงนะหรือเรา ถ้าเราเลือกอันเนี้ย ก็จะไม่เชื่อมโยง เอาวะ ก็ได้วะ ไปเลย
Sir Charles, I believe that it's time to pass on the leadership of your club to someone else.
แต่เช้า ผม ว่าคุณต้อง จากมือจากสโมสร
I don't understand.
ผมไม่เข้าใจ
You are charged with the murder of Zacharias Greystoke.
คุณถูก จับกุมข้อหาฆ่า แซคคาไรเกรสโตคุณ
You murdered him for money and to further your career.
ฆ่าเขาก็เพราะเงินและความ
What?
อะไรนะ อะไรเนี่ยมันบ้าไปแล้ว
This is an outrage. I have powerful connections.
ผมจากผู้ใหญ่มากมายแล้วคุณจะเสียใจ
You will regret this.
ช่วยอะไรนี่เราช่วยสร้างภาพลักษณ์เขาได้ แล้วถูกส่งเข้าคุก แย่แล้วอะมันใช่ไหมอะทำไมมันดูจบแปลกๆวะ <laughs> น่ากลัวจัง ยอมรับก็ได้ ทำไมคดีนี้มันดูไม่ค่อยไม่มั่นใจเลย
Father, Mr.
พ่อ คะคุณออสันไวมา
Orson Wilde is here,
แล้วค่ะ
and I'm going to stay with Miss Alice.
ผมจะไปกับคุณอลิสนะ
What?
Did you forget?
อะไรนะ พ่อลืมหรือไง
Orson
ออสันไว
Wilde, you know, the star of American theatre.
พ่อก็รู้นี่ดาราจากโรง ละครอเมริกัน
And he's visiting and staying with us.
แล้วเขาก็มาเยี่ยมแล้วมาอยู่กับเรา พ่อลืมจริงๆเหรอ เนี่ย
You did forget?
No, not that.
ไม่ใช่แบบ นั้น พ่อหมายถึงหนู
I meant you wanting to stay with Miss Alice.
ที่อยากจะไปอยู่กับคุณอลิส
Yes, that's right.
ใช่ แล้วคุณอลิส
Miss Alice suggested it.
แนะนำมายังบอกอี
She told me you couldn't possibly refuse.
กว่าพ่อจะไม่ปฏิเสธแน่ ปฏิเสธนมน้ำหาทางอื่น ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไปกับอลิสไม่ได้ คือไม่ได้เล่นภาคก่อนมาด้วยดิ ไหน
If it's really what you want.
ก็ต้องการแบบนั้นจริงๆอะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม
It's the perfect solution, Mr.
มากคุณโฮม
Holmes. Don't you agree?
คุณว่าไหมล่ะ
Guess what, Mrs.
ลองทายดูสิครับคุณนายฮัสสัน
Hudson? Mr. Wilde is here to study my father's character for his next play.
คุณวายมาศึกษาลักษณะ นิสัยของพ่อสำหรับบทบาทในเรื่องต่อไปแล้วเขาจะผิดหวังหรือไม่คะ
And he won't be disappointed, will he? Father is so pig-headed.
พ่อนี่เป็นคนที่ดื้อมาก
I can't believe it.
ผมไม่อยากเชื่อเลย Sherlock โฮม
The great Sherlock Holmes standing in front of me.
การสืบอยู่ต่อหน้า ผม ผมเชื่อด้วยว่า
I'm sure that our two brains will.
สติปัญญาของพวกเรา จะ
Brains.
สติปัญญาเหรอ ผ้าพันคอ ตามเทรนแฟชั่น เข็มกลัดรูปธง ดึงนี่ภาคภูมิใจ ยาสูบอังกฤษ ยี่ห้ออะไรอะ ยี่ห้อโปรดของโฮม รองเท้าทำขึ้นเฉพาะ กระจกเล็ก อุปกรณ์ของนักแสดง โอเค ออสันไว ชายหนุ่มที่อายุยังไม่ถึง 30 ปี เป็นดาวเด่นในโรงละครอเมริกัน เขามาจากลอนดอนเพื่อศึกษาบทบาทของ Sherlock Holmes เป็นไปได้ว่า เขาศึกษามาบ้างก่อนหน้านี้แล้ว เขาสูบยาสูบยี่ห้อเดียวกันกับโฮม ออสันเป็นคนหลงตัวเอง และตามเทรนด์แฟชั่นอยู่ตลอด เขาชื่นชมตัวเองในกระจกอยู่เสมอ เข็มกลัดติดหน้าอกแสดงถึงความภาคภูมิใจในแบบอเมริกันของเขา
Mr. Wilde,
คุณไว
your room.
ห้องของคุณ
Charming.
ยอด เยี่ยมเป็นเมืองที่
This is such a fascinating city.
วิเศษจ ริงๆเราต้องคุย
We need to talk.
กัน
I'd rather not.
หนูปฏิเสธ
You're going to be angry again.
เพราะว่า พ่อต้องโมโหอีกแน่
Goodbye, Mr. Wilde.
ลาก่อนค่ะคุณวาย
Is it 5 o'clock already?
5 โมงแล้วเหรอเนี่ย
I think I might go and ask Mrs.
ผมต้องไปขอชาจากคุณนายฮัส
Hudson for some tea.
สันเสียหน่อย
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่า <laughs> จบคดีแล้วก็ต้องขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คดีหน้านะฮะ คดีอะไรนะ จำชื่อคดีไม่ได้แล้วตอนที่มัน ไอ้นี่มา โอเค อันว่า ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมเอาหน่อยสิโทบี้
Oh, come on, Toby.
โอ้ย
Your soap bath couldn't have been as bad as that.
บอกให้เห่าไม่ใช่ให้ขู่นะครับ โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย